สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการทำใบกำกับภาษีขายสดในระบบขายกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาที่แอปพลิเคชันเหมือนเดิม และกดที่มุมซ้ายบน เลื่อนหาคำว่าใบกำกับภาษีขายสดค่ะ กดเข้าไปแล้วจะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะคะ เราจะเพิ่มใบกำกับภาษีใหม่โดยการกดตรงนี้นะคะ ค่ะ ให้เราสังเกตคำว่าใบเสนอราคาค่ะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เลือกได้เลยค่ะ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องวันที่ตรวจสอบด้วยนะคะ เราไม่เปลี่ยนวันที่นะคะ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเรากดเข้าไปตรงนี้ ถ้าไม่เปลี่ยนกดตกลงค่ะ ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วจำนวนเงิน เราจะใส่เองก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะให้ระบบรันให้ก็ได้นะคะ และทีนี้เราจะให้ระบบรันให้เลยค่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ กดติ๊กถูกเพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ไว้พบกัน อี พี หน้านะคะ